สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเราสองสาวเช่นเคยการ์ตูนเบนเคค่ะ
และโมโมเบนเคค่ะ พี่ตูนคะหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามกันมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ว่าอยากจะได้รถสปอร์ตคูเป้สักหนึ่งคัน แต่ว่ามีเงื่อนไขค่ะ ขอแบบโฉมใหม่นะคะ แล้วก็พิเศษไม่เหมือนใคร ในราคาเพียงแค่ สอง ล้านกว่าๆเนี่ยพอจะจัดให้ได้ไหมคะ
จัดให้ได้แน่นอนค่ะ เพราะรถที่อยู่ด้านข้างเรานี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ C Coupe นะคะ แถมยังมาด้วยรหัสตัวถังใหม่ล่าสุดอย่าง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า แล้วก็เด่นด้วยสีดำด้วยนะคะน้องโม
เอ๊ะแล้วมันพิเศษไม่เหมือนใครยังไงอะคะ
ก็สีภายในคันนี้ไงคะ เป็นโทนสีน้ำตาล นานๆมาทีนะคะเนี่ย
โอ้โห ว้าว
เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมกับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe AMG ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วข้อสำคัญเขายังมาด้วยชุดแต่ง amg รอบคัน ไม่ว่าจะเป็น Body Part นะคะ หลังคาแก้ว panoramic glass roof แล้วก็กระจังหน้าแบบ Diamond Grille และที่เด่นจุดตามากกว่าคันอื่นๆ ก็โทนภายในนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นโทนเฉดสี Chestnut Brown สะดุดตาอย่างมากเลยนะคะเนี่ย
ดวงตาเนี่ยถือได้ว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่ถ้าดวงไฟก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของรถเลยนะคะ เช่นคันนี้เป็นต้นค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ ที่เป็นระบบไฟอัจฉริยะค่ะ สามารถปรับไฟสูงต่ำนะคะ ได้ตามกับสภาพแวดล้อมได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ คูเป้นะคะ เขามีความ slope ของหลังคาค่ะ ทำให้ดูปราดเปรียวแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังมาพร้อมกับล้อ amg ขนาดถึง สิบเก้า นิ้ว สี bi-color อีกด้วยค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยด้านข้างด้านหน้านะคะ สวยงามสุดๆเลยค่ะ
สำหรับดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า C Coupe คันนี้นะคะ เด่นด้วยดีไซน์ไฟท้ายค่ะ ที่มีความลาดยาวนะคะ ตั้งแต่แก้มฝากระโปรงหลังมาจนถึงฝาท้ายไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วก็ยังส่งสบายนะคะ ด้วยระบบ Keyless ค่ะ ลูกค้าสามารถใช้เท้านะคะ สแกนไปที่ช่องด้านล่าง ก็สามารถเปิดพื้นที่ด้านหลังได้แล้วนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมาในส่วนของออปชันที่สามารถพับเบาะได้ด้วยค่ะ และนอกเหนือไปกว่านี้จะมีสักกี่คันคะที่ระบบฝาท้ายของรถคูเป้สามารถกดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าโหสะดวกสบายเป็นอย่างมาก แล้วข้อสำคัญคันนี้เสริมหล่ออีกหนึ่งอย่างด้วย diffuser ท้ายแบบดีไซน์ใหม่ ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูโหดมากขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชม
โอ้โฮสวยจริงๆด้วยค่ะพี่ตูนแล้วเห็นว่านะคะคันนี้เครื่องยนต์ก็แรงมากๆเลยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินสี่สูบนะคะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี กับอีก สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ พร้อมระบบขับเคลื่อนเกียร์ เจ็ด สปีด แล้วข้อสำคัญอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ของเขาอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีเท่านั้น แถมทำ top speed ได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะน้องโม
โอ้โฮถือว่าเร็วแรงมากๆเลยนะคะ อยากจะเข้าไปดูด้านในแล้วอะที่เห็นบอกว่าเป็นเบาะสีน้ำตาลหายาก มันจะสวยขนาดไหนกันเชียวคะ
ได้เลยค่ะ เข้าไปดูกันเลย
ว้าวเบาะสีนี้เนี่ยไม่เคยเห็นจริงๆด้วยค่ะพี่ตูนแสดงว่าต้องหายากมากๆเลย
หายากสิคะ นานๆมาทีนะคะ ข้างนอกสีดำ ข้างในสีน้ำตาล chestnut brown แบบนี้ มีไม่กี่คัน เราก็ไม่น่าจะอยู่นานด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่รีบเลยนะ แถมเขายังมาด้วยออปชันที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนอกแล้วก็ด้านใน ในส่วนภายในคันนี้นะคะ เป็นรถแบบคูเป้สองบวกสองที่นั่ง ข้างหน้านั่งได้สองคนจูจีสวีทกันได้ถ้าใครจะไปกับแฟน หรือถ้าจะมีครอบครัวก็พาตัวเล็กไปข้างหลังได้ด้วยนะคะ แถมยังมาด้วยเทคโนโลยีภายในที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof หน้าจอ Audio ยี่สิบ ที่สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ด้วย แล้วก็ยังมาในโหมดการขับขี่นะคะ
Okay.
คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport Sport Plus หรือว่า Individual ค่ะน้องโม
โอ้โฮถือว่าจัดเต็มเลยนะคะพี่ตูน แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับเครื่องเสียงที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz อย่าง Burmester Surround Sound System อีกด้วยค่ะ แล้วก็มีเบาะ Memory Package อีกด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยถือว่าครบจริงๆเลยค่ะ
น้องโมคะ ปกติถอยรถจอดถอยยากไหมคะเนี่ย
โอ้โฮยากมากเลยอะค่ะ อยากได้ตัวช่วยอะพี่ตูน
คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วยนะคะ ดูสิคะ สามารถกะระยะแล้วก็ดูวงจอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือด้านหลัง ตรงนี้สุขสบายมากๆเลยนะ
อืมสุดยอดเลยอะ
และสำหรับรถสวยหายากของเราวันนี้ค่ะ กับรุ่น Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe AMG นะคะ มาด้วยสีภายนอกเป็นสีดำ Obsidian Black ภายในเป็นเบาะหนังโทนสี Chestnut Brown ตัวรถนะคะ เป็นแบบสปอร์ตคูเป้สองบวกสองที่นั่งในตระกูล C-Class โฉบเฉี่ยวดูมีสไตล์แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองมากนะคะคุณผู้ชม
แถมยังมาพร้อมกับออปชันแน่น ๆ เต็มคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System ค่ะ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ล้อค่ะขนาด สิบเก้า นิ้วจาก amg นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System Memory Package แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ
ข้อสำคัญคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาพิเศษที่เบนเคตั้งที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท พร้อม warranty ศูนย์เบนซ์เหลือถึงปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ
รถสวยๆ เบาะสีสวยๆ เด่นๆ หายากแบบนี้ต้องรีบเข้ามาจองกันเลยนะคะ
และวันนี้เราสองสาวต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอ๊ะ น้องโมอยู่ไหนคะ เหลือแค่คนเดียวเอง
อยู่นี่ค่ะ แหมก็บอกมันสีสวยหายากแบบนี้ก็ขอเข้ามานั่งข้างในก่อนนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรีบลาไปแล้วค่ะ น้องโมเขาอยากไปลองรถแล้ว
บ๊ายบาย